สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครอยากติดต่อคุณแต่ไม่กล้า ลัคนาหรือราศีของคนนี้นะคะ เมถุนตุลกุม อืม แล้วก็มีธนูนะคะ เมถุนตุลกุมธนู เอ่อ เป็นคนขี้กังวล เป็นคนคิดมาก อืม ขี้กลัว แต่ว่าในขณะเดียวกัน เขาก็พยายามที่จะ พยายามที่จะสลัดความกลัว สลัดความกังวล คือการแสดงออกของเขาจะไม่ ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเขาเป็นคนที่วิตกกังวล เป็นคนที่คิดมากอะไรแบบเนี้ย อืม เขาอาจจะแสดงออกด้วยความมั่นอกมั่นใจ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ หรือบางครั้งออกแนวหุนหันพลันแล่นด้วยซ้ำ คือตัดสินใจรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอตัดสินใจแล้วก็มากังวลว่าเฮ้ยมันจะดีหรอวะ แต่ไม่บอกใครนะ ไม่บอกใคร เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะรู้ว่าฉันไม่มั่นใจ อืม เรียกว่าเป็นคนขี้เก๊กหรือเปล่า <laughs> มีฟอร์มอะ ฟอร์มจัดนะ อืม อ่ะ ราศีธนูพูดไปแล้วเนาะ อ่ะ มีมีนด้วยนะคะ มีน เอ่อ คุณกับเขาอ่ะ คุณกับเขามีความสัมพันธ์ในเชิงที่ลักษณะเหมือนเป็นคนคุยอ่ะ เหมือนเป็นคนคุย เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันมานาน รู้จักกันมานาน แต่ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่คืบหน้า ไม่ได้แบบพัฒนา แต่รู้จักรู้ใจรู้กันหมดทุกอย่างแล้วนะ คือ คุณรู้จักเขาดี รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ชอบอะไรไม่ชอบอะไร เพราะว่าคุยกันมานาน เขาเองก็รู้จักคุณดีเหมือนกัน แต่บางคนน่ะ ติดปัญหา เอ่อ บางคนอาจจะติดปัญหาเรื่อง มีครอบครัวแล้ว มีสามีหรือภรรยาอยู่แล้ว บางคนแต่งงานไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำได้แค่คุยกัน แต่ความสัมพันธ์มันเกินเพื่อนแน่นอน ไม่ใช่เพื่อนทั่วไป มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้น ลึกซึ้งกว่าเพื่อนธรรมดา ต่อให้จะเป็นแค่คนคุย ยังไม่ได้เป็นแฟน ยังไม่ได้ อะไรชัดเจนอะ แต่ว่าคุณรู้ เขารู้ว่า ไอ้ที่เราคุยกันอยู่ทุกวันเนี้ย มันไม่ใช่คุยกันแบบเพื่อนนะ อืม เพียงแต่ว่ามันไปไปมามา มัน มันเหมือนจะ มันเหมือนจะดี สักพักหนึ่งมันก็ เอ่อ ถอยลงอะไรอย่างเงี้ย มัน มันเหมือน ความสัมพันธ์เหมือน เหมือนการเต้นลีลาศอะ เดินหน้าถอยหลังอะ <laughs> แบบนั้นอะนะคะ เพราะว่า อ่า บางคน บางคนมีเจ้าของอยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้ว บางคนอาจจะ ติดปัญหาความกังวล ความกลัว ก็รักแหละ แต่ แต่ก็กังวล ก็คิดมาก คิดมากอะไรไม่รู้นะคะ คิดไปทั่วแหละ แล้วก็บางคนก็อาจจะยุ่ง ยุ่งเรื่องงาน อ่า บางคนมีเรื่องของความห่างไกลด้วยนะ มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อาจจะเป็น long distance relationship อะไรอย่างเงี้ย บางคนอยู่กันแบบไกลกันมากๆเลยอ่ะ ไม่สามารถที่จะมาหามาเจอกันได้บ่อยๆ เออ อาจจะคุยกันผ่าน เอ่อ การแชท การโทร วิดีโอคอล อะไรอย่างเงี้ย ซะส่วนใหญ่ ซะส่วนมาก อืม ไม่ค่อยได้เจอกันแบบตัวเป็นๆ นานๆ ถึงจะมีโอกาสได้มาเจอกันที หรือว่าบางคน หนักหน่อยก็คืออยู่กันคนละประเทศอย่างเงี้ย นะคะ อืม แล้วบางคนก็แบบบ้างาน ยุ่งเรื่องงานด้วย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันก็อาจจะมีหลายปัจจัยแหละ ที่ทำให้มันไม่ได้พัฒนา แล้วทีนี้ คุณกับเขาอ่ะ เกิดปัญหาอะไรกันขึ้น ขอดูซิ มีปัญหาอะไรหรอ มันมีเรื่องของความเครียดเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีความคาดหวังเข้ามาเกี่ยวข้อง เอ่อ อาจจะมี ใครคนใดคนหนึ่งที่ ที่คาดหวัง คาดหวังในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วอีกคนนึงอ่ะ ก็เลยเครียด เพราะว่า เพราะว่าอาจจะทำไม่ได้ตาม ตามเป้าหมาย กลัวว่าจะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่ง ผิดหวัง กลัวว่าจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ หรือไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้ อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีการกดดันกัน นะคะ มีการกดดันกันเกิดขึ้น เอ่อ มันเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์น่ะ ก็คุยกันมาดีๆ แล้วก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปแบบเนี้ย มาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่อยู่ๆมันก็เกิดมีความเครียดความกดดัน ขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ตอนแรกเริ่มมีความหวัง มีความหวังที่สวยงาม มีความหวังที่สดใส แล้วก็ดูว่าทิศทางมันน่าจะเป็นไปด้วยดี แต่อยู่ๆ อยู่ๆ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกหมดหวัง มาเฉยๆ อย่างนั้นน่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากคุยกับคุณนะ อยากคุยกับคุณไปเรื่อยๆ ถามว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับคุณ เขา เขายังมีความ เอ่อ ยังมี passion กับคุณอะ ยัง ยังต้องการพูด ต้องการคุย แต่ถ้าถามในเรื่องของ ความมั่นคงทางด้านจิตใจหรือความรู้สึกของเขาอะ มันยังไม่ชัดเจน ไม่ว่าคุณกับเขาจะคบกันมานานแค่ไหน คุยกันมานานแค่ไหน อืม อ่ะ เรา เราขอดูฝั่งคุณบ้างนะ เราสงสัยอะไรบางอย่าง อืม ถ้าเทียบกันนะ ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันจะชัด คุณ ฝั่งคุณจะมีความชัดเจนมากกว่าในเรื่องของความรู้สึก คือคุณชอบเขาชัดเจนเลย สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า เออ คุณชอบเขาอะ แล้วคุณก็มั่นใจในความรู้สึกของตัวคุณเองด้วย อืม ไม่รู้เพราะเหตุผลอะไร บางครั้งอ่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยที่คุณจะไปชอบคนคนนี้ หรือตกหลุมรักคนคนนี้ มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่สมควร เขาไม่ได้มี ไม่ไม่ไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะทำให้คุณ ต้องไปคลั่งรักอะไรเขาเลยอ่ะ เออ คนอื่นๆดีกว่านี้ก็มี ทำไมอ่ะ ทำไมฉันไม่ชอบ ทำไมฉันถึงมาชอบคนคนนี้ เนี่ย บางครั้งคุณจะมีความรู้สึกนี้ แต่คุณก็ชัดเจนในใจคุณว่า เออ คุณก็รู้ตัวว่าคุณชอบเขา คุณชอบคนคนนี้อ่ะ ชอบมากด้วย ในขณะที่เขาอ่ะ เขาไม่มั่นใจหรอก เขารู้แค่ว่า เขาแค่ชอบคุยกับคุณ เออ แล้วความรู้สึกมันอาจจะเป็นแบบบางครั้งรู้สึกดี แต่บางครั้งก็ เฉยๆอ่ะ มันจะเป็นแนวแบบวูบวาบ เหมือนอารมณ์แบบ มาเร็วไปเร็วอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งรู้สึกแบบตื่นเต้น รู้สึกชอบมากเลยนะ แต่พอสักพัก ก็เฉยๆ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เนี่ยเขาก็เลยยังไม่มั่นใจว่าเขาชอบคุณหรือเปล่า เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ บางทีพอคุยกันอ้าวเหมือนรู้สึกดี แต่พอไม่ได้คุยกัน เขาก็เฉยๆ นิ่งๆ เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไร หรือว่าคิดถึงโหยหา หรือต้องการคุณ หรืออยากจะแบบพยายามอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็เลยทำให้เขาไม่มั่นใจว่า หรือเขาไม่ได้ไม่ได้ชอบคุณ หรือเขาไม่ได้รักคุณ หรือเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ เออ พอเทียบสองฝั่งนะ ความรู้สึกสองฝั่งระหว่างคุณกับเขาอะเราว่าคุณชัดเจนในความรู้สึกมากกว่า ในขณะที่เขาอาจจะแบบ ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ การจริงจังในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขาคะ ความสัมพันธ์นี้ อืม เอ่อ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการแบบ ตัดสินใจเลิกลาหรือจบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ย เขาอะตัวเขาอะคิดว่าเขาอยากจะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้ง นะ แต่บางคนคุณได้บล็อกเขาไปแล้ว หรือบางคนคุณมีกำแพงกับเขาที่ค่อนข้างสูง คือต่อให้เขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณ มันก็อาจจะไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกของคุณ คุณจะระมัดระวังตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า บางคนก็คือ เลิกลากันไป ขาดการติดต่อกันไป แน่นอนว่า ก่อนที่จะเลิกลาไม่ได้จบสวยหรอก มันมีปัญหากัน มันมีการขัดแย้งกัน มันมีการทะเลาะกัน มันมีคนเจ็บ มันมีคนเสียใจ ที่แบบเสียใจมากๆ อืม ทีเนี้ยเขาก็เลยอาจจะกังวลว่า มันน่าจะยาก น่าจะยากที่จะมาสานต่อ น่าจะยากที่จะกลับมาคุยกันใหม่ แล้วคุณเองก็คงมีกำแพงกับเขาอ่ะ ก็คงไม่เปิดรับเขาหรอก เออ บางคนแค่เป็นกำแพงทางทางใจนะคะ ก็คือไม่ได้บล็อกอะไรอะติดต่อยังติดต่อได้ แต่การพูดคุยอาจจะดูเย็นชากว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าบางคนก็คือบล็อกบล็อกทุกช่องทางเพราะไม่อยากติดต่อ เออ <laughs> แล้วเหมือนแบบ เด็ดขาดด้วยนะ รอบนี้เหมือนแบบว่าตั้งใจ ตั้งใจที่จะเลิกลาให้ได้ ตั้งใจที่จะตัดใจให้ได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขาจะทำยังไงอ่ะ อ่า ขออีกนิด อืม เขาอะ เอ่อ ถ้าเขาติดต่อคุณไม่ได้ ถ้าคุณบล็อกเขาทุกทาง นะคะ เขาก็คงไม่ทำอะไร ก็คงจะอยู่เฉยๆ ประมาณว่า มันขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ การกระทำของคุณด้วยอะ คือถ้าคุณคุยกับเขา ถ้าคุณยอมคุยกับเขา เขาก็คงจะ ไปต่อกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่คุยกับเขา มันก็จบแค่นี้ อืม เขาอยากติดต่อคุณแต่ไม่กล้า แต่เราอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะติดต่อมาไหม เขาจะพยายามติดต่อมาไหม ตัวเขาเองอ่ะพยายามจะไม่ติดต่อนะ เอาจริงๆแล้วตัวเขาพยายามจะไม่ติดต่อแต่ว่า แต่ว่ามันอาจจะ มีบางอารมณ์ อารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์แบบไม่ไหวแล้ว คิดถึงมากๆ อยากคุยมากๆ หรือกำลังเมาอยู่ควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรอย่างนั้นอ่ะ มันมีแนวโน้มว่าเขาจะติดต่อมา นะคะ แต่มันจะเป็นการติดต่อมาแบบที่เขาก็ไม่ไม่ได้คาดคิดหรอก คือคือไม่ได้เป็นการวางแผนเอาไว้อะเพราะถ้าเอาจริงๆแล้วเขาอยากคุยกับคุณ แต่เขาไม่กล้า และเขาก็พยายามที่จะไม่ติดต่อ พยายามที่จะอยู่เฉยๆ หรือบางคนเนี่ยเขารู้แล้วว่าคุณไม่ไม่อยากคุยกับเขา ไม่ต้องการคุยกับเขา คุณบล็อกเขา คุณปิดกั้นทุกช่องทาง เขาก็เลยพยายามจะอยู่นิ่งๆ พยายามที่จะไม่ทำอะไร แต่วันดีคืนดี ก็ไม่รู้แหละว่าเขา คือคุณอาจจะเหลือสักช่องทางหนึ่งอะให้ให้เขาได้ติดต่อ อาจจะบล็อกบล็อกไลน์บล็อกโซเชียลอะไรต่างๆ แต่ยังมีเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ ก็ เอ่อ วันดีคืนดีเขาจะติดต่อมา แบบ แบบที่ต้องบอกว่าแบบที่เขาไม่ได้ตั้งใจ เช่นเขาเมาเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาก็เลยโทรมา อืม หรือว่าอยู่ในช่วงที่แบบ เอ่อ อารมณ์อ่อนไหวมากๆ เหงามากๆ อยากคุยกับใครสักคน ต้องการคุยกับคุณจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แบบทนไม่ไหวควบคุม ตัวเองไม่ได้ อ่ะ โทรไป อืม ขอดูไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้บ้าง หืม อุ๊ย commitment intuition เอ่อ ความสัมพันธ์นี้นะ ให้ให้ลองให้ลอง สังเกตความรู้สึก ของตัวเอง หรือ อ่า สัญญาณไซน์อะไรบางอย่างในใจคุณนะคะ เซนส์ของคุณอะ ถ้าเซนส์ของคุณอะมันบอกว่า ใช่ เดี๋ยวเขากลับมา ยังไงคุณกับเขาก็ยังไม่ได้จบกัน คือความรู้สึกลึกๆ มันบอกอย่างนั้น มันก็มีโอกาสสูง มันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะกลับมา แต่เราต้องบอกอย่างนี้นะ ถ้ากรณีที่เขามีครอบครัวแล้ว หรือว่ามี มีคนที่แบบเป็น เป็นสามี เป็นภรรยาอยู่แล้วอ่ะ อันเนี้ยมันอาจจะยากนะ ยากที่เขาจะ เอ่อ เลิกกับอีกคนนึงเพื่อมาคอมมิตกับคุณ แต่ถ้ากรณีที่เขาไม่มีใครอ่ะ มันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะคอมมิตกับคุณได้ มันขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ สถานะของเขาณปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ อื ก็ต้องดูไปตามเหตุตามผล ถ้าคุณจะคาดหวังว่า เอ้ย ให้เขาหย่าแล้วมาอยู่กับคุณ มันอาจจะมีนะ มันอาจจะเป็นไปได้นะ บางคน แต่บางคนเขาก็อาจจะไม่ยอมหย่าอ่ะหรือบางคนคุณเองเนี่ยแหละที่เป็นคนที่มีสามีหรือภรรยา เป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วคุณก็อาจจะไม่ยอมหย่า แต่คำว่า commitment น่ะ ในที่นี้เรามองว่ามันมันอาจจะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันต่อ อืม สานสัมพันธ์กันต่อคือยังตัดกันไม่ขาดว่าอย่างนั้นเถอะ แต่มันจะได้ไปต่อไกลแค่ไหนอ่ะ จะได้ไปต่อไกลแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับ เอ่อ ความเป็นไปได้ของแต่ละคู่ด้วย คือถ้าต่างคนต่างโสดอ่ะ ความเป็นไปได้มันสูงที่จะได้คอมมิตจะได้คบหากันแบบจริงจัง แต่ถ้าใครคนใดคนหนึ่งไม่โสด ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ว่ามันเป็นไปได้ยาก หรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้น Red flag ให้ดูสัญญาณแล้วก็ให้ดูความเป็นไปได้ ดูความเป็นจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น บางคนคุณก็รู้อยู่แล้ว รู้ บางคนน่ะ เราจะบอกเลยว่ารู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ตัดใจไม่ได้เหมือนกัน บางคนรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เช่น คุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว แล้วคนของคุณก็ดีมากด้วย คุณอาจจะมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้ว แล้วเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เขาทำหน้าที่ของเขาดี แต่คุณดันมารักคนคนนี้ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อไม่ได้ มัน มันได้แค่นี้ ในใจลึกๆรู้ว่ามันเป็นได้แค่นี้ แล้วมันไม่มีทางออก มันไม่มีทางที่จะเดินหน้า เนี่ย ก็ให้ดูสัญญาณ สัญญาณในความรู้สึกของคุณนะคะ อืม แล้วคุณจะตัดสินใจยังไงอ่ะ ก็ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแหละ เออ แค่ให้คิดดูให้ดีๆแล้วกันนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ